ช่วงที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรุนแรงขึ้นทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย แล้วปัญหานี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่ รู้จริงเศรษฐกิจไทย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรง เป็นสาเหตุทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ เช่น น้ำท่วมหรือภัยแล้งบ่อยขึ้น ซึ่งที่ผ่านมานั้น การเกิดภัยธรรมชาติสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจไทย เห็นได้ชัดจากการผลิตสินค้าเกษตร ที่ได้รับผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ซึ่งจะกระทบต่อรายได้ของเกษตรกร ที่เป็นแรงงานจำนวนมากกว่า 1 ใน 3 ของประเทศ และพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมในกรุงเทพและปริมณฑลมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วม และกระทบต่อการผลิตสินค้าส่งออก ซึ่งเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศด้วย ซึ่งต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้น เกิดจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการผลิตและการขนส่ง ซึ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมามาก เพื่อแก้ไขปัญหาหลายประเทศ เช่น สหภาพยุโรป จึงออกมาตรการเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน ด้วยการเก็บภาษีสินค้าที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนในกระบวนการผลิต ซึ่งทำให้ต้นทุนบริษัทสูงขึ้น กดดันให้บริษัทต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิต ให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน โดยประเทศไทยก็มีการผลิตและส่งออกสินค้าที่ปล่อยก๊าซคาร์บอน เช่น เคมีภัณฑ์ พลาสติก เหล็ก และอลูมิเนียมที่มีมูลค่าจำนวนมาก แต่การปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือการปรับมาใช้พลังงานสะอาด ต้องลงทุนสูงเห็นความคุ้มค่าช้า ทำให้ผู้ประกอบการ โดยเฉพาะธุรกิจรายเล็กไม่อยากที่จะลงทุน ซึ่งจะทำให้ในอนาคตสินค้าที่ไทยส่งออกอาจจะถูกเก็บภาษีคาร์บอน และมีต้นทุนสูงขึ้น จนทำให้ไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่น และกระทบกับการส่งออกที่เป็นรายได้สำคัญของไทยได้ นอกจากนั้นในอนาคตอาจจะมีการเก็บภาษีคาร์บอนกับสินค้าประเภทอื่นเพิ่มเติม ทำให้อาจกระทบธุรกิจอื่นอีกจำนวนมาก ดังนั้นธุรกิจในไทยจึงจำเป็นต้องปรับตัว โดยภาครัฐต้องมีบทบาทสำคัญในการกำหนดเป้าหมาย และแนวทางที่เป็นมาตรฐาน มีกรอบเวลาที่ชัดเจน ให้ทุกฝ่ายปรับตัวอย่างเหมาะสมและทันการ ภาคการเงินช่วยสนับสนุนแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำ หรือมีระยะเวลาชำระหนี้ที่นาน เพื่อช่วยจูงใจให้เอกชนกล้าปรับตัว ปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิต เพื่อให้เศรษฐกิจไทยไม่สูญเสียความสามารถในการแข่งขัน และสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ครับผมเราจะเห็นได้เลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นทางเลือก
ค่ะ ใช่แล้ว
กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ
อืม
หรือว่าบ้านเรือนในปัจจุบันนี้ครับในเรื่องของการใช้พลังงาน เรามีพลังงานทางเลือกอีกมากมาย
ถูกต้องค่ะ
พลังงานลมพลังงานน้ำนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถพลิกในเรื่องขององค์ความรู้เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากน้อยขนาดไหน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงท้ายในวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามอีกหนึ่งรายงานที่น่าสนใจนะครับกับการส่งเสริมค่านิยมที่ดีของสังคมไทยจะเป็นอย่างไรนั้นไปพบกันเลยครับ